สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวความเป็นไปได้ในการจัดตั้งท่าอวกาศยานนะครับหรือฐานปล่อยจรวดอวกาศซึ่งตอนนี้ถือว่าไทยเริ่มเข้าสู่การพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศแล้วนะครับนอกจากจะสร้างดาวเทียมฝีมือคนไทยแล้วยังมีการศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างท่าอวกาศยานเพื่อเป็นฐานปล่อยจรวดอวกาศเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้กันนะครับ ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเศรษฐกิจอวกาศหรือว่า New Space Economy หลังจากหน่วยงานด้านเทคโนโลยีอวกาศของชาติและหน่วยงานพันธมิตรเปิดเผยผลการศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาท่าอวกาศยานแห่งชาติหรือว่า Spaceport Thailand ซึ่งถือเป็นความพยายามครั้งสำคัญของรัฐบาลในการขยายขอบเขตเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมอวกาศให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นและยั่งยืนในระยะยาวนะครับ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือว่า จิสด้า นะครับจับมือกับบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำระดับโลกเปิดเผยการประชุมเชิงปฏิบัติการที่จัดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าไทยมีศักยภาพสูงในการพัฒนาท่าอวกาศยานทั้งในด้านภูมิศาสตร์โลจิสติกส์สิ่งแวดล้อมและการเข้าถึงระบบขนส่งหลักซึ่งปัจจัยเหล่านี้ช่วยสนับสนุนให้โครงการเป็นไปได้จริงทั้งสำหรับการปล่อยยานทั้งในแนวดิ่งและแนวราบเช่นการส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรและการรองรับกิจกรรมเชิงพาณิชย์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับอวกาศ รัฐบาลไทยเองนะครับได้ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องโดยมีการผลักดันนโยบายอวกาศของชาติให้เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศและเริ่มมีการศึกษารายละเอียดตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคาดว่าจะใช้เวลาอีก หนึ่งถึงสอง ปีในการได้ข้อสรุปเชิงรูปธรรมของแผนการดำเนินงานโครงการที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีการสำรวจพื้นที่เป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านอวกาศเช่นในพื้นที่จังหวัดชลบุรี อู่ตะเภา สงขลา หรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีภูมิศาสตร์เหมาะสมกับการปล่อยยานสู่อวกาศโดยไม่รบกวนพื้นที่ชุมชน ทางด้านจิสด้านะครับและผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าหากโครงการท่าอวกาศยานไทยประสบผลสำเร็จจะช่วยสร้างอุตสาหกรรมใหม่ที่เชื่อมโยงทั้งภาคการผลิตเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอวกาศอุตสาหกรรมบริการรวมไปถึงบริการเชิงพาณิชย์ระดับสูง ทำให้เกิดงานใหม่กว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย อาชีพ ตั้งแต่ช่างประกอบจรวดไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีอวกาศและนักบริหารโครงการที่เกี่ยวข้อง โดยคาดว่าจะต่อยอดไปสู่การลงทุนระหว่างประเทศและดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติในอนาคตนะครับ การพัฒนาท่าอวกาศยานไทยยังเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่กว้างขึ้นในการผลักดันอุตสาหกรรมอวกาศของประเทศอย่างเป็นระบบ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ จิสด้าได้เปิดศูนย์ Satellite Assembly Integration and Testing Center หรือว่า เอ ไอ ที ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เพื่อรองรับการวิจัยการพัฒนาและทดสอบดาวเทียมในประเทศ ซึ่งถือเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาอุตสาหกรรมยานอวกาศไทย นอกจากนี้โครงการพัฒนาดาวเทียมสำรวจโลก เช่น ที ออส สอง เอ ที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทย ยังแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีของไทยที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ โดยรวมแล้วนะครับ โครงการพัฒนาท่าอวกาศยานของไทย ไม่ใช่เพียงฝันทางเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ ที่มุ่งหวังให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ด้านอวกาศของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และเป็นฐานของอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตทั่วโลกในทศวรรษหน้า นี่ก็เป็นข่าวดีๆนะครับที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ถึงตอนนี้โครงการอาจจะยังไม่มีความชัดเจน แต่ก็ได้มีการศึกษาเริ่มมีการพูดคุย ในอนาคตก็คงต้องมีการริเริ่มโครงการพวกนี้อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าของโครงการ เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ